สนับสนุนโดย
ยาเพียแคมใช้ทาถูนวดเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก ยาเพียแคมจากนิวเจริญฟาร์มาซูติคอล
ครีม 91E ส้นเท้าแตก ขาลาย ท้องลาย ใช้ครีม 91E
ได้ฤกษ์เตรียมตัวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์แล้วค่ะสำหรับนักร้องหนุ่มปากากยอขวัญใจ FC อย่างนันอนันต์ไมค์ทองคำงานนี้ไปฟังกันดีกว่าค่ะว่าที่มาที่ไปของการบวชครั้งนี้คืออะไรกันนะ
คืออันนี้เป็นความตั้งใจนานแล้วครับว่าถ้าอายุครบ 20 ก็จะบวชทดแทนให้กับพ่อแม่ครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นช่วงที่เขาเรียกว่า ตัวเลขในชีวิตกำลังเปลี่ยนนะครับจากเลข1เป็นเลข2ครับก็เลยอยากจะบวชเพื่อจะให้ชีวิตอาจจะ ดีกว่านี้ <laughs> ครับผมให้เจอแต่สิ่งดีๆครับผมแล้วก็บวชทดแทนพ่อแม่ครับตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นกับท่องบท <laughs> ตื่นเต้นครับก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งที่ผมได้บวชให้กับพ่อแม่ครับ ถือว่าเป็นบวชอาจจะเป็นบวช ถือว่าผู้ใหญ่รับไปบวชครั้งแรก ถ้าใช่เป็นบวชพระเพราะว่าคราวที่แล้วผมบวชเณรครับอันนี้ก็คือบวชพระก็ในส่วนปากยอในประเพณีแบบนี้ไม่มีครับอันนี้ก็เลยผมก็ขอบวชตามประเพณีไทยแล้วกัน ก็บอกพ่อแม่แล้วครับว่าจะบวชในวันที่14นี้ครับจริงแล้วหาเวลานานแล้วแหละครับ เพิ่งได้ช่วงนี้ครับ7วันก่อนที่จะเข้าพรรษาพอดีครับเอาจริงก็อยากให้ถึงเร็วๆใจอีกใจนี้ก็ยังไม่อยากให้ถึงเพราะยังเตรียมตัว <laughs> ยังไม่ทันครับพยายามอ่านครับอ่านให้มันซึมซับก่อนใช่ครับแล้วก็ท่องทีละวรรคเลยครับเพราะว่าเอาจริงยาก ครับมันไม่ค่อยเหมือนเนื้อเพลงครับเนื้อเพลงนี่มันมีเรื่องราวให้เราสามารถคิดตามได้อันนี้คือมันเป็น ภาษาบาลีครับมันจะยากนิดนึงสำหรับผมแต่ว่าก็น่าจะได้อยู่ครับครับ
แม่ทำเหรียญโปรยทานอะไรยังไงเยอะแยะ
เยอะมากครับตอนนี้ที่บ้านก็เต็มแล้วครับ <laughs> เยอะครับมีเยอะครับก็ ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะที่ทำเหรียญ โปรยทานนะครับตอนนี้น่าจะเยอะแล้วครับ ใช่ก็เลยอย่างที่นันบอกนะครับถ้าทำตอนนี้ก็อยู่ทำก่อนว่าน่าจะเยอะเกินไปแล้วใช่ใช่ครับเอาไปทำบุญก็ได้ครับ
ได้ข่าวว่ากลัวผี
โอ๊ยสุด <laughs> จริงผมกลัวผีเป็นคนที่กลัวมากครับกลัว ก็สั่งพี่ไว้เลยครับช่วงนี้ก็ไม่ต้องเฝ้าบ้าน <laughs> ไปอยู่เป็นเพื่อนก่อน7วันครับแล้วก็ค่อยไปอยู่บ้าน <laughs> ไม่กล้าอยู่คนเดียวครับ <laughs> ไม่เคยเจอแต่ผมกลัว ไม่กลัวกลัวมากครับยิ่งอยู่ในวัดเนี่ย ใช่ครับยิ่งลองบวชเนี่ย ขอแล้วกันนะครับพี่ไปอยู่ได้ไม่กล้าอยู่คนเดียว <laughs> โอเคนะครับวันนี้นั้นก็ขอนะครับขอขมา สำหรับแม่ๆพี่ๆผู้ฟังทุกคนที่ชมวิดีโอตรงนี้แล้วกันนะครับก็ ยังไงก็ถ้า สิ่งนั้นไม่ดีก็ยังไงก็ ขอให้ทุกๆคนนะครับอโหสิกรรมให้แก่นานๆด้วยนะครับก็อยากให้ทุกๆคนที่ว่างถ้าว่างนะครับ ก็อยากให้ไปร่วมงาน ทำบุญด้วยกันนะครับที่วัดหนองแก้วแม่สอดนะครับ ก็ยังไงก็ใครว่างก็ไปทำบุญร่วมกันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าข่าวลูกทุ่งและแฟนๆข่าวลูกทุ่งขออนุโมทนาบุญใหญ่ครั้งนี้ด้วยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง